สารพันบ้านน้องฮีรัชนีน้องฮีใหญ่
กำภูหนุ่มประทายมานำเจ้าสาวหนองฮีกำภูหนุ่มประทายมานำเจ้าสาวหนองฮีสาวหนองฮีสาวหนอง
สาวน้องฮีสาวน้องฮี
ตีห้ามาเบ้าข่าวเป็นผู้ข่าวเป็นผู้เสีย
ไงมอมตรวจงานเหรอมอม
ตื่นนอนตอนตีสี่มาอ่านข่าวตอนตีห้า
โอ้มอม มอมตรวจงานไว้ ดมดมดมอย่ายกขาขึ้นนะมอม โอ๊ย จะไปนอน หาที่นอนใหม่โอ้ยมอมเอ้ย เรามีช่างตัดหญ้าคนใหม่นะคะ ตั้งช่างตัดหญ้าคนนี้เนี่ยเรียกว่า เป็นคนที่หน่วยก้านดีมากนะคะเหมาะกับการทำงานสวนมากค่ะเดี๋ยวพาไปรู้จักนะคะ น้ำมันหมดทาง โอ้ยโอ้ยมาลอกมาแลกมาลงมาเลือง กินขนมหรือยัง
ขนมอะไรครับ
ลอดช่อง ไปกินเลย เป็นไงหลานชายเป็นไง
อะ
หลานชายได้งานได้การได้เวียกหลายเด้อ
ก็ตาแหวงติ๊บไปแล้วเท่าไหร่ตาแหวงติ๊บเท่าไหร่แล้วลูก
จริงว่า
40 บาท
นึกว่า400
ตาแห
ตาแหวงติ๊บ 40
วงปื้มเรื่องติ๊บหลาน40 บาทเข้าไปแล้ว
โอ้โห ไม่เป็นไร40 บาท10 วันก็400
แต่ขอร้องอย่างเดียวอย่าไปตัดต้นผัก
อยู่ไหนครับ
ไม่รู้อ่ะ
แยกออกไหมระหว่างผักกับหญ้าเนี่ย
เอา
เอา
ไอ้พวก
แยกออกมาเนาะบัดนี้เนาะ
ผักบุ้งก็อย่าไปตัดทิ้งเด้อ
ตัดถึงนี่ครับเนี่ย
แห้งแล้วนะคะโอ้โหนี่เฟอร์ใหม่ชัดๆ
รอบเดียว ยังมาเหนียวยังมาแห้ง
เออมันบ่ทันแห้งปานใดค่ะเนี่ย คอยว่าแล้วว่าเอาตูดมานั่งเด้อเขาว่า
ใครใส่กางเกงแพงๆเชิญนั่งก่อนเลยนะคะ
เนี่ยเห็นบ่เนี่ย
ไว้พอดีเนี่ยเขาเปิดพัดลมแช่ไว้
เนี่ยเห็นบ่เหนียวตุบๆอยู่
จะบอกว่าบ้านข้างบนอย่าใช้น้ำถูบ่อย ต้องใช้ผ้าดันฝุ่นค่ะ เดี๋ยวเอามาให้ ลืมก็จะหยิบใส่รถไว้ก็ลืม
อ๋อ
มันจะมีน้ำยาดันฝุ่น
นาวเขาใช้ผ้าที่ไอตัวปั่นนะจ๊ะปั่นน่ะถังปั่น
เขาบอกว่ามันโดนน้ำเยอะๆมันก็จะกลับไป
งอกเหมือนเดิม
งอกเหมือนเดิม
อ๋อ
โอ้โหเพราะว่าถ้าทาแล้วเนี่ยแล้วเราเอาน้ำเช็ดบ่อยๆมันก็จะกลับมางอกเหมือนเดิม
เดี๋ยวนะเป็นคนทำนะต้องชิมก่อน
เอาได้
เฟอร์ใหม่ค่ะเฟอร์ใหม่
ตามสบาย
นี่ผืนชิมงี้ไหวแล้วอ้วน นี่น้ำหนักขึ้นมาโลแล้ว
แต่ก็ได้ติดมานิดหน่อยแล้วครับเพราะว่า
ติดอยู่มันยังไม่แห้งดี
<laughs> ยังไม่แห้ง เอาผ้าแห้งเช็ด
มันยังไม่แห้งดีก็ระวังตูดนั่นแหละ
ก็เลยมาใส่พัดลมนี่ไง นะคะ
ส่วนมือขนมของเรานะคะก็ได้2เมนูค่ะมาแป๊บเดียวนะคะได้เมนูอะไรคะน้าอ้วน
ข้าวเหนียวทุเรียน
ข้าวเหนียวทุเรียน
ออกมาทำอีกก่อน
โอ้โห
เป็นไงเนื้อเลย
เราขยับให้มันพัดลมพัดตะกัน
สะใจ
น่ากินมากๆเราต้องต้มอีกไหมคะไม่ต้องแล้วเนาะ
สะใจ ไม่ต้ม
รับไหม
น่ากินมากแล้วเนื้อทุเรียนเยอะมาก
เนี่ยต้องกินอย่างนี้แหละถึงจะอร่อย
มัมมัมมัมอาม ข้าวเหนียวทุเรียนเปิดแล้วนะคะทุกคนคะอร่อยมากมาก
อร่อยมาก
มากเลยใช่ไหม
เนื้อล้วนๆ
มากมากถึงมากที่สุด
มากมายถึงจ่ายกอง
เอามาเบิ่งพัดลมใหม่ก่อนพ่อ
มาแล้วค่ะลูกค้าที่จะมาฉลองโต๊ะใหม่มาแล้วค่ะ พร้อมกับกฐินแก่ๆนะคะ
ก็ข้อเก็บกระถิ่นมาทำอะไร
เดี๋ยวผม
ส้มตำ
มาปอกกินเล่น
กินกับข้าวปุ้นไหมล่ะพ่อขนมจีนแซ่บเด้เฮ็ดไหมล่ะเด้
บ่แซ่บว่ะ
ทำอีกแล้วนะอันใหม่
ฮะ
อันใหม่ทำใหม่
ที่
ใส่ปลาดุกใส่ปลาดุก
<laughs>
ใส่ปลาดุกด้วยเหรอ
ใส่ปลาดุก
ว้าวไหนดูซิ
ไม่เห็นด้วยน่ะ
บ่เห็น
ได้ปลาดุกเป็นชิ้นเลยนะ
อ๋อใส่ปลาดุกตอนอ๋อ อ้าวลูกค้าสิงโต คนนี้เป็นลูกค้าประจำเหรอ
สายเดียวกันเลยครับเนี่ย
ฮะสายอาหารป่า
ผัดกะเพราสายเดียวกัน
สายเดียวกันได้ข่าวว่าทำให้ตาลินกินประจำ เพราะเป็นมือขวาของตาสำรินนะคะต้องเรียกตาแล้วนะโอ้โห เป็นไงอร่อยไหมฝีมือหลาน
อร่อยครับ
เหรอ
แต่มันขาดไปอย่างนึง
ขาดอะไร
ไข่โป๊ะไข่ดาว
ไข่เจียวกำลังเจียว สุกแล้ว โอ้โหหลังคามาแล้วจ้า
ขนาดเท่าไหร่นะ จะ ไม่ร้อนมากเกินไป แล้วก็เวลาฝนตกเสียงก็จะไม่ดังมากเกินไปอันนี้เป็นข้อดีของหลังคากระเบื้องนะฮะ
กระเบื้องลอน
ครับผมก็จะแข็งแรงหน่อยแต่ก็จะแพงกว่าพวกเมทัลชีตพวกอะไรขึ้นมาหน่อย ก็ไม่หน่อยละครับแพงพอสมควร
โครงสร้างก็คนละอย่าง
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
คือหลังคา
โครงหลังคา
กระเบื้องที่ใช้ทั้งหลังเนี่ยนะฮะ ที่เราสั่งมาเนี่ยก็ประมาณสัก 24,000 บาท
เดี๋ยวพอจะลอง
งานกระเบื้องเฮ้ยยังก็
จะเอาหนังสือมาให้
หนังสืออย่าง
หนังสือเขาเขียนไว้
อ๋อ ต้องทำตามตำราเลยเหรอ โอ้ไม่ธรรมดาเลยนี่บ่ธรรมดา กว่าจะเสร็จแต่ละหลังนะฮะการทำบ้านเนี่ย ใช้เวลานะ พอเราทำมา หลายๆหลังเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอ้โหมันก็ใช้เวลาทุกหลังเลย แล้วก็ช่วงขึ้นฐานเนี่ยทำใจเลยแบบว่า <laughs> มันจะมีความล่าช้ามีนู่นมีนี่นะครับ
มีรอปูนแห้ง
ก็ใช่ฮะมันต้อง
มีอะไรเงี้ยเนาะ อืม
ก็เป็นจริงๆก็เป็น step ปกติของงานก่อสร้าง
อืม
เพราะฉะนั้น โดยทั่วๆไปเนี่ยถ้าจะให้เร็วพวกโครงการใหญ่ๆเขาจะมีช่างจำเพาะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บบางอย่างทำพร้อมกันได้ก็ทำพร้อมอะไรอย่างนี้
อ๋อ อืมช่างฐานรากก็เข้าช่างโครงสร้างช่าง
ใช่ครับ อันนั้นแบบทำงานแบบวิศวกรแบ่งงานจริงๆของเราสารพัดช่าง
กระเบื้องช่างหลังคา แต่ช่างเราเป็นไงคะช่างเราคะ <laughs>
เหมือนปลาลูกคอกเลยครับ
ทำ
เป็นยังไงคะคุณลุง
ปลาลูกคอกแตกกัน
สากกระเบือยันเรือรบ
เป็นป่าลูกคอก
โอ้ย เสียดายว่ะ เหตุงานกันลืมเบิงไอ้ นี่ว่ามันสุกหมดแล้ว หลุดล่วงตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้ย จะได้เด้พี่น้อง
ช่างไปกินข้าวแล้วนะคะ
คุณรัชนี มันล่วงจนหมดแล้วอะคือไม่มีคนมาดูมันอะ เนี่ย
ห่อไว้แต่ว่าไม่ได้ดู
ห่อไว้ไม่ดูมันก็ร่วงหมดเลย เดี๋ยวดูลูกนี่นะ <laughs> เน่าหมดแล้ว
อ๋อน้ำมันเข้าพี่
มันเนื้อมันสวยนะแต่มันเละเกินไป เนื้อสวยเลยนะ เพราะว่ามันแอบสุก คุณยาย ไม่ได้กินด้วยรุ่นเนี้ยเน่าทิ้งหมดแล้ว เอาทิ้งหมด ของชอบของคุณยายทองนาคนะ เนี่ย ของชอบคุณยาย ฮะ ให้นายไปวานติ
หลังจากกินข้าวเสร็จ คุณยายก็เอนเลยนะคะ
เช้าเอนเพนนอนบ่ายพักผ่อนค่ำจำวัดเอาไม่ใช่
อันนั้นหลวงตา
หลวงตาอย่าว่า
โอ
อะไรพี่ลิน
้
โอ้เติม
เอาน้ำปลาร้ามาเติม
แผนกเติมครับเผื่อว่าใครแวะเวียนไปแวะเวียนมาก็ จะได้มี
หยิบได้เลยค่ะ
ของแม่ทองนาคติดไม้ติดมือกลับบ้านนะฮะ อันนี้เป็นน้ำปลาร้าปรุงสุกจากร้านแม่ทองนาค
ไม่มีสารกันบูดนะคะก็คือ อยู่ข้างนอกได้อะเป็นสัปดาห์แต่ถ้าจะให้เขาอยู่ยาวๆก็เก็บในตู้เย็นนะคะ ข้นมาก เข้มข้น ก็มีไส้กรอกไส้อั่วเดี๋ยวเอามาเติมอีกนะคะ แล้วก็มีแหนมซี่โครง มีตะโนดแท้นะคะ ไม่ผสม ก็แวะมาเลือกได้เลยนะคะ
มันจะเอาน้ำมัน
ก็ได้มาเยี่ยมคุณยายด้วยนะ คุณนะโอ้ยทานอนแม่เป็นแต่มีแห้งเนาะ มีแห้งหลังค่ะบอกยาย มีแห้งค่ะนี่นะเยียดค่ะ ช่วงนี้สวนก็คึกคักมากนะคะ ผู้คนอยู่กันมีคนแอบนับนะคะ ว่าประมาณเกือบ20 คน
เกือบ20ใช่ไหมครับ
มี FC คอยดูในคลิปแล้วดูว่าเอ๊ะมีคนอยู่ในสวนเท่าไหร่ เกือบ 20 จริงๆ
ครับผม ก็ ผมก็คิดถึงวันแบบนี้นะ ตอนที่เรามาตอนแรกมีพี่ลินอยู่คนเดียวเลยนะ พี่สำรินเนี่ย
ถึงขั้นต้องหาอาสาสมัครกันเลยนะ
ใช่ไม่มีใครเลยนะ
ว่าใครจะเสียสละมาอยู่
พี่สำรินแกอาสามาอยู่ให้คนเดียวเลยนะ ตอนแรกๆเนี่ย
ใช่
สักพักใหญ่ๆอ่ะคุณพ่อแสวงก็ตามมา
ใช่
นะครับ แล้วก็อยู่กันสองคนพ่อแสวงกับพี่ลิน นะฮะพักใหญ่ๆแหละถึงจะมี คนอื่นๆตามมาซึ่งปัจจุบันนี้ก็ มันก็เป็นไปตามที่เราวางไว้ก็อย่างที่บอกครับ นะสมัยโบราณเขาถึงบอกว่ากรุงโรมสร้างวันเดียวไม่ได้การสร้างบ้านแปลงเมืองก็ทำวันเดียวไม่ได้นะครับโดยเฉพาะอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับมนุษย์อะคุณรัชนี นะครับยากสุด การเอาวัตถุไปตั้ง ตรงนู้นจัดระเบียบตรงนู้นตรงนี้ ขุดตรงนั้นตรงนี้อันเนี้ยมีเงินก็ทำได้ แต่อะไรที่เกี่ยวข้องกับคนน่ะมนุษย์เนี่ย มัน ไม่ใช่ทำได้ง่ายๆมันต้องอาศัย หล่อหลอม จนเขามองเห็นว่า มันดีกับเขา นะฮะเขาถึง ปรับ วิธีคิดปรับมากบ้างน้อยบ้างก็สุดแท้แต่นะครับ เพราะว่าบางทีความจำเป็นของชีวิตคนไม่เท่ากันเนาะ บางคนอาจจะอยากมาอยู่แต่ว่ามันก็มีความจำเป็นที่จะต้องทำ ภารกิจในชีวิตบางสิ่งบางอย่างที่เขายังทำไม่เสร็จอันนี้ก็ไม่ว่ากันหรอกนะครับแต่ณวันหนึ่งผ่านไป4 ปี ที่นี่ก็มีสมาชิกมาอยู่ร่วมกันเนี่ยนะครับทำงานทำการ10 กว่าคน20 คนเนี่ย แต่คุณรัชนีสังเกตไหมว่า ไม่มีใครว่างเลย
ทุกคนมีงานหมด
<laughs>
มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงอะ
ทุก คนมีงาน เพราะอะไรครับ
เพราะอะไร
เราจะไปให้คนจำนวนมากๆมาอยู่ร่วมกันโดยที่ เขาไม่ได้ทำงานเนี่ยมันไม่ได้
อืม
มนุษย์ เป็นอะไรที่ต้องใช้พลังงาน นะครับ ยิ่งทำงานมาก เวลาฟุ้งซ่านยิ่งเหลือน้อยเพราะว่าทำงานหน้าที่ของตัวเอง ดวงตาเราเนี่ย มันมักจะทำให้เราทอดยาวออกไปจากตัวเรามองสิ่งที่อยู่ไกลๆดวงตาของเราอ่ะน้อยนักที่จะมองหัวแม่เท้าเรา หรือจะมองที่บริเวณจมูกของเรา มันมักจะมองไปปุ๊บตื่นเช้าขึ้นมาปั๊บเราจะเห็นสิ่งอื่นที่ไม่ใช่ตัวเราเลย
อืม
ยกเว้น เราเดินไปหากระจกแล้วส่องปั๊บ เราจะเห็นตัวเองขึ้นมาทันที ความหมายคืออะไรครับ เวลาคุณรัชนีไปไหว้พระคุณสังเกตไหมว่า พระพุทธรูปอ่ะท่าน พระเนตรของท่านน่ะ ท่านจะมองลงข้างล่าง มอง
เพราะอะไร
ความหมายที่เขาสื่อเอาไว้ก็คือ ต้องการให้มนุษย์น่ะเอาอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้มองตน คนมักจะมองคนอื่น พอมองคนอื่นมันก็เห็นแต่โทษคนอื่น มันถึงมีบทกลอนไง โทษคนอื่นน่ะมองเห็นเป็นภูเขา ส่วน ตัวเรา โทษเรามองเห็นเท่าเส้นขน <laughs> นิดเดียว ตดคนอื่นเหม็นเบื่อเหลือทน ตดของตนถึงเหม็นไม่เป็นไรเห็นไหม คนมันจะเป็นอย่างนั้นนะ ของเราเหม็นเราก็ทนเอา <laughs> แล้วเราก็ไม่ว่าอะไรตัวเองด้วย แต่ถ้าเป็นของคนอื่นเราทนไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้ พระพุทธรูปท่านถึง ให้มองตนพระพุทธเจ้าสอนให้เรามองตน แล้วผมก็เชื่อว่าการที่เราอยู่รวมกันเยอะๆเนี่ย ให้มองตนเยอะๆอย่าไปเพ่งคนอื่นเยอะ ส่วนคนที่นี่ทำงานเยอะ นะครับ คุณรัชนีจะเห็นว่าไม่มีใครว่างในแต่ละวันเนี่ยมีนะ มันเหมือนกับ ถ้าไม่นั่งนับนี่จะไม่รู้นะว่าคนที่นี่มีกี่คน เพราะเขาก็จะไปทำงานของเขาเอง ตามจุดต่างๆปึ๊บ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 แล้วก็มีทุกวันแล้ววันละไม่น้อยด้วยนะ สุดท้ายการที่เราจะอยู่ร่วมกันเยอะๆอ่ะ มันก็คือการต้องสร้างงานสร้างอาชีพ แล้วก็สร้างชีวิต อันนี้คือหลักนะครับ เราต้องหางานสร้างงานให้เขาทำสร้างอาชีพ สร้างชีวิต สร้างชีวิต ชีวิตที่มันมีความสุขตามอัตภาพ นะครับไม่ใช่ว่าชีวิตที่แบบ เลิศ หรูอะไรพวกนั้นนะฮะหมายความว่าสร้างงานสร้างชีวิตให้เขาดำเนินชีวิตแบบ พอมีความสุขตามอัตภาพแล้วก็มีงานมีอาชีพทำ ที่นี่ก็ มีงานมีอาชีพหลายๆอย่างนะครับให้สมาชิก ในบ้านทำ นะครับเพราะว่า ตอนที่เราทำงานใหม่ๆคุณรัชนีก็ผ่านชีวิตแบบทำงานเนาะทุกวันที่เราก็ทำงานเป็นลูกจ้างใช่ไหม เราหมดไปกับอะไรครับเวลาของเราเนี่ยหมดไปกับการ เดินทาง ยิ่งอยู่กรุงเทพเนี่ย ถ้ารวมไปกลับด้วย 5-6 ชั่วโมงนะคุณรัชนี บ้านไกลอ่ะ ไหนจะค่าอาหารเหลือสิ้นเดือนไหนจะค่าบ้านค่าที่พักค่าเช่า สิ้นเดือนบางทีไม่ถึงเหลือไม่ถึง 3,000 บาทนะ เราก็เลยคิดว่า ถ้าแหล่งเนี้ยเราสามารถสร้างงานสร้างอาชีพที่มันอยู่ในบ้านในสวน ไม่ต้องให้ผู้คนต้องเดินทางมีต้นทุนชีวิตสูงๆนะ ผมว่ามันทำให้ชีวิตเจอความสุขง่ายกว่า เนี่ยครับมันก็เป็นที่มาว่าทำไมเกิดบ้านสวนทำไมบ้านสวนก็มี งานเกษตรงาน อะไรต่อมีอะไรงานก่อสร้างนะครับ แล้วก็ให้ลูกๆหลานๆมาช่วยกันทำน้ำพริกแม่ทองนาค นะฮะเอาไว้บริการ FC ทุกท่าน
สายลมพัดมาวีวี
กระปุกจ้ะ
โอ้กองอยู่นี่เราก็เลือกอยู่นี่
ถ้าเผ็ดน้อยจะสีฟ้า ถ้าเผ็ดมากจะสีแดง
วันนี้มีลูกเขยแห่งชาติ
เดี๋ยวนะอะไรนะ
วันนี้มีลูกเขยแห่งชาติพาแม่ยายมาช้อปปิ้ง
ค่ะลูกเขยคนนั้นคือ
ครับพี่นุ
วันนี้อยากจ่ายว่างั้นนะคะ
ยังไงนะรักแม่ยายขนาดไหน
รักแม่ยายมากกว่าแฟนอีก ไม่มีแม่ยายก็ไม่ได้แฟนไง
แม่ยายเป็นต้นทางนะคะ
แม่ยายก็น่ารักนะ
คุณแม่สวยมาก
สวยเนาะ
ตาเตอคม
ชอบทำมันได้เป็น
คุณแม่มีความเป็นแบบ
ชอบทำกับข้าวชอบทำอะไรอย่างนี้
สาวก็สวยมาก
ตอนนี้ยังสวยอยู่เลยแล้วความสวยนั้นก็ตกถึงคุณลูกด้วยนะ
อันนี้ได้มาเสี้ยวหนึ่งคิดดูถ้าได้มา 100% จะขนาดไหน
สายลมพัดมาวีวีคนเพชรบุรีมีแต่ความจริงใจ รำวงและไม่เคยแพ้ใคร ลีลาสนุกถึงใจสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวงสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวง เสียงกลองรัวมาทีทีกำภู รัชนีออกมาร้องรำวง พี่น้องทั้งหญิงชายเชิญมา ออกลวดลายรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรีรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรี